ภารกิจของพี่ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาหาวิธีผ่านด่านใหม่ เพื่อที่จะใช้ในการฟาร์มเหรียญและจะนำเหรียญนั้นไปทำการสุ่มหาตัวละครระดับ cosmic ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา นั่นก็คือเจ้า G Toilet นั่นเอง และพี่จะได้ตัวละครนั้นมาครอบครองหรือเปล่าเราก็ต้องไปชมกันในคลิปวิดีโอนี้ครับแต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับน้องชาย ส่วนใครที่ดูแล้วยังไม่กดไลค์คืนนี้พี่จะไปเข้าฝันและจะไปทำการ พวกเองเปิดมาในคลิปนี้ระหว่างที่พี่กำลังรอตัวเกมทำการอัปเดตอยู่นั้น พี่ก็ได้มาลองลง challenge เก็บดาวแดงอยู่ครับ และมันก็ได้มีอยู่ challenge หนึ่งครับที่โคตรยากเลย มันสามารถวางตัวละครได้แค่ 7 ตัวเท่านั้นครับ โอ้โห กว่าพี่จะผ่านมาได้ และพี่ก็ได้นำดาวแดงที่พี่มีอันแสนน้อยนิดครับ มาทำการสุ่มหาตัวละครระดับ cosmic แต่ตัวละครที่พี่ได้ก็จะเป็น Evil Flame Tower ครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่พี่ยังไม่มีอยู่เหมือนกัน และต่อมาพี่ก็ได้มาทำการสุ่ม buff ให้กับเจ้าโคเนอร์ครับ ซึ่งตัวละครโคเนอร์นี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะ เป็นตัวละครหลักเลยที่จะใช้ในการผ่านด่านใหม่ครับ และ buff ที่พี่ต้องการก็จะเป็น buff sniper เท่านั้นครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้มาที่ตลาด trade ครับ เพื่อจะมาทำการ trade unit ระหว่างรออัปเดต พี่ก็ได้มาเจอเข้ากับตัวหนึ่งครับ ก็จะเป็นเจ้าไอหัวสว่านติดเชื้อตัวนี้ครับ พี่ก็ได้ทำการเอาตัวละครระดับ mythic ที่พี่มีทั้งหมดไปทำการ trade มาครับ และในที่สุดพี่ก็ได้มาครับ ซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ส่วนหนึ่งเลยที่พี่อยากได้ก็คือมันเท่ครับ และพี่ก็ได้มาทำการสุ่ม buff ให้กับมัน ผ่านไปแค่ไม่กี่ roll พี่ก็ได้มาเป็น buff sniper ครับ โอ้2 roll ได้เลยครับทุกคน sniper สวย ในที่สุดตัวเกมก็ได้อัปเดตเข้ามาครับ กับตัวละครระดับ cosmic ตัวใหม่ นั่นก็คือเจ้า G Toilet และอีกหนึ่งตัวก็คืออะไรก็ไม่รู้ครับ เอเลี่ยนตัวประหลาด รู้สึกว่าในรอบนี้จะเป็นอัปเดตของฝั่งตัวโกงทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ด่านใหม่ด่านนี้ที่บอกเลยว่าโคตรยากครับ และ Nemesis Event ที่เราจะต้องใช้เหรียญ Skibidi ในการผ่านด่านใหม่นั่นเองครับทุกคนมาทำการสุ่มตัวละครระดับ cosmic อย่างเจ้า G Toilet โอกาสออก 0.05 เท่านั้นครับ โอ้ย กูจะได้หรือเปล่าครับนี่ และพี่ต้องขอบอกกันเลยครับว่าอีเวนต์นี้พี่ไม่สามารถที่จะ AFK ได้ครับ และ event pass ใหม่ที่เขาบอกกันว่าตัวละครใน tier ที่ 30 นั้นโคตรโหดครับ ส่วนใครที่สนใจที่อยากจะเติม event pass ครับ ก็สามารถทักหาได้ที่เพจ Crystal Shop เลยครับน้องชาย ส่วนพี่นั้นได้ทำการเติมมาเป็นที่เรียบร้อยครับ และต่อมาพี่ก็ได้ลองไปลงที่ด่านใหม่ดูครับ ซึ่งเซตตัวละครที่พี่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่แล้วพี่ก็คิดว่าจะชออีวอชิลอยู่ๆบ้านก็แตกครับ ซึ่งตัวละครที่พี่เอามา damage มันยังไม่เพียงพอครับ ในรอบต่อมาพี่ก็ได้เปลี่ยนครับ เอามาเป็นคอมหญิง แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ซึ่งตอนที่พี่เล่นพี่เปิด auto skip นั่นเองครับทุกคน ถ้าปิดคือมันก็ผ่าน หลังจากนั้นพี่ก็ได้ออกมาที่หน้าล็อบบี้เพื่อที่จะมาทำการลองสุ่ม unit ดูครับ มีอยู่ 1,200 เหรียญ สุ่มไป 3 roll ป้าบ ได้ตัวละครระดับ legendary มาถึง 3 ครับ และ roll สุดท้ายก็ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน แม่งโคตรน่ากลัวเลย ต่อมาพี่ได้เปลี่ยน buff ให้กับเจ้าแฮกเกอร์ครับ ซึ่งตัวละครแฮกเกอร์ของพี่นั้นมันยังใช้ buff Super Payday อยู่ครับ พี่ได้ทุก buff แล้วครับ Assassin Super Payday แต่ buff ที่พี่ต้องการ sniper ไม่มาสักทีครับทุกคนสุ่มหมดไปหลาย roll มากครับ แต่ในที่สุดพี่ก็ได้มาครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้ลองไปลงใหม่ครับ โดยมีเจ้าแฮกเกอร์เป็น buff sniper แล้ว แต่พี่ลองเอาไปเล่นแล้วคือไม่ work ครับทุกคน พี่ลองเปลี่ยนตัว damage มาเป็นเจ้าไตไททันดูแต่ก็ไม่รอดครับ ซึ่งพี่เปิด auto skip เล่นนั่นเองครับทุกคน และน้องๆก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าพี่เอาตัว slow ใหญ่มาจากไหน พี่ต้องขอย้อนความไปก่อนครับ มีน้องท่านหนึ่งมาขายพี่ครับ พี่ครับสนใจไหมครับ slow ใหญ่ 20 บาท เอาดิครับ รออะไร <laughs> ถูกชิบหายเลยครับ พี่ก็ได้ทำการช่วยน้องไปครับ โอนให้เขาไป 30 บาท ถือว่าช่วยกันนะน้องชาย และในรอบนี้พี่ได้ลองลดอีโก้ลงครับ โดยการปิด auto skip ใน wave ที่ 43 ครับ และพี่ก็ได้ลองกดใช้ skill ด้วย แต่บ้านก็ยังแตกอยู่เหมือนเดิมครับ และในรอบต่อมาพี่ได้ลองปิด auto skip ใน wave ที่ 40 ครับ ใช่ครับ มันทำให้พี่เล่นได้ชิลขึ้นครับ เพราะว่าใน wave ที่ 41 ถึง 43 นี้มอนจะออกมาเยอะมากๆครับ ในที่สุดพี่ก็ได้มาเจอกับบอสอีกครั้งหนึ่ง พี่ได้ใช้ตัวละครอย่างเจ้าแฮกเกอร์สปิเกอร์แมนครับทำการตัดเลือดของมันไปครึ่งหลอด บอกเลยว่าตัวละครนี้โคตรโหดโคตรเท่ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ในที่สุดพี่ก็ผ่านครั้งแรกมาได้สักทีครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่วิธีของพี่นั่นเองครับทุกคน กับการที่พี่จะต้องเล่นแบบปิด auto skip จนพี่ได้มาเจอกับเซตนี้ มันจะทำให้พี่เล่นได้แบบชออีวอชิว ในรอบนี้พี่ได้ลองใช้เป็นอัปเกรดไททันดิวแมนครับ ใช้เป็น buff sniper ครับ วงค่อนข้างจะกว้างเลย แล้วก็เล่นแบบเปิด auto skip ยาวๆเลยครับ ดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะ แต่เท่าที่พี่ดูแล้วเหมือนจะไม่รอดนะทุกคน หรือว่ารอดวะ เราต้องรอดูครับ ตอนนี้ก็ยังรอดอยู่ครับ ใน wave ที่ 44 เฮ้ย ถือว่าได้นะทุกคน โอเคครับ พี่น่าจะเจอแล้วนะ ตัวที่แบบว่าสามารถเปิดเล่น auto skip ได้แบบยาวๆ นั่นก็คือนี่เลยอัปเกรดไททันดิวแมนใช้เป็น buff sniper ครับ ได้นะทุกคน ใช้ได้เลย นี่แหละครับน้องชาย ในที่สุดพี่ก็ค้นพบครับ กับเซตตัวละครที่พี่เล่นแบบเปิด auto skip รัวๆครับ ผ่านไปใน wave ที่ 49 บ้านก็ยังไม่แตกครับ และนี่มันก็เป็นที่มาของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองครับ ที่พี่มาทำการสอนครับ ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้ครับ พี่สอนแบบละเอียดนะว่าเซตนี้เล่นยังไง ต่อมาพี่ก็ได้ลองวิธีใหม่ๆดูครับ โดยการใช้เจ้าอัปเกรดไททันคอกแมนแทนเจ้าโคเนอร์ดูครับ มาลองดูว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าอัพคอกนั้นมีการโจมตีแบบ AOE ครับ ซึ่งด่านใหม่นั้นมันเหมาะสำหรับตัวละครที่มีการโจมตีแบบ AOE ครับ แต่พอพี่ได้มาลองใช้ดู มันจึงทำให้พี่รู้ครับว่า มาถึงใน wave ที่ 44 แล้วครับทุกคน เหมือนมันจะรอดไหม ก็ต้องมาลุ้นกันนะ อันนี้คือพี่แบบปล่อย auto skip ยาวๆครับทุกคนเหมือนเดิม เพราะว่าเราจะได้เล่นแบบชิวๆไง พี่แบบไม่ชอบอะไรที่มันปิด auto skip อะ เพราะว่าเวลาพี่เล่นไปด้วย พี่ก็จะดู YouTube ไปด้วยครับอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยกำลังหาวิธีอยู่ แต่รู้สึกว่าวิธีนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ อันนี้น่าจะบ้านแตกแล้วดู บ้านเกือบแตกหลายรอบไปแล้วทุกคน พี่ว่าน่าจะไม่รอดนะ เอาจริงๆ ต้องกด skill ช่วยอะไม่งั้นเรียบร้อย โอเคครับ อัปเกรดไททันคอกไม่ไหวครับ พี่ได้กลับมาใช้เซตเดิมครับ ในการฟาร์มเหรียญแบบยาวๆเลยครับทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่นานมากครับ และพี่ก็โคตรเปื่อยเลย เพราะว่า map นี้คือพี่ไม่สามารถที่จะ AFK ได้เว้ยน้องชาย พี่ก็ต้องมานั่งฟาร์มอยู่แบบเนี้ย โอ้โคตรท้อครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์ให้กับพี่ รบกวนกดไลค์ให้กับพี่ด้วยนะน้องชาย ในรอบนี้พี่ก็ได้ดันพี่เลนครับ โดยการเอาเจ้าแฮกเกอร์ออก ลองใช้เป็นอัปเกรดไททันโซน่าครับ แล้วผลปรากฏว่าเหนื่อยครับ <laughs> พี่แนะนำให้ใช้เป็นเจ้าแฮกเกอร์น่าจะดีกว่านะในการตัดเลือด ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พี่ก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆยาวๆ พี่ขอตัดภาพไปตอนที่พี่ฟาร์มเสร็จแล้วละกันนะทุกคน และพี่ก็ได้ใช้เวลาในการฟาร์มอยู่หลายนาที หลายชั่วโมง หลายวัน หลายสัปดาห์ จนตอนนี้พี่ก็มีเหรียญ Skibidi 12,000ครับ โอ้โห กูฟาร์มเป็นวัน เหลือจะเชื่อครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มกันเลยดีกว่าครับ แต่พี่รู้สึกว่าการสุ่มเหรียญในครั้งนี้คือ จะใช้น้อยกว่าในรอบก่อนๆนะ รอบก่อนๆคือใช้เยอะมากเลย ถือว่าดีครับ โอเค กด boost ก่อนเลย แล้วก็ไปทำการสุ่ม ขอสุ่มทีละ3แล้วกันนะทุกคน สุ่มทีละ9นี่ค่อนข้างจะเกลือ เฮ้ย ได้ legendary มาครับ แต่ว่าเรามีแล้ว ไปกันต่อครับใน roll ที่2โอเค ขอ mythic อึ๊บ โอเค auto skip ไปรัวๆ <laughs> ขออะไรวะ จงมา มาไหม เออ โอ้โห รัวๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆพี่ พี่แอ๊กใจเย็นๆพี่ครับ เรื่อยๆพี่ ใจเย็นๆก่อน พักก่อน <laughs> เหลือ 4,000 ไวจัดครับทุกคน mythic ยังไม่ออกเลยครับ mythic 1% โอ้โห cosmic นี่ กูต้องได้แล้ววะมาทุกคน ไม่กด auto skip ขอแหละ โอ้โห มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ กีกี้ทั้งนั้นเลย โอ้ เหลือจะเชื่อ อะไรครับเนี่ย อะหมด <laughs> โอ้ทุกคน โอ้ขาดแค่50ครับ ไม่เป็นไรสุ่มทีละ3ก็ได้นะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย แล้วที่สำคัญเลยคือ อีเวนต์นี้ พี่ไม่สามารถที่จะ AFK ได้ครับทุกคน พี่จะต้องฟาร์มมือ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ขี้เกียจมากนะ ฟาร์มมือ โอ้โห ดู หมดเรียบร้อย ไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ กับ EP นี้ ยังครับทุกคน มันยังไม่หมด พี่ยังมีเหรียญในนี้อีกครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับก่อนเลย เหรียญใน part เปิ๊บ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 รับให้หมด หมดยัง หมดแล้วครับ ยัง โอ้โห ได้แค่2 roll ทุกคน พอแล้ววะ ลั่นลั่นไปทิ้ง ลั่นบ้านไปทีแปด roll สุดท้าย